สบายดีพี่น้องทุกๆคนเด้อที่เข้ามาเบิ่ง ช่อง YouTube บ่าวหมีลูกชายหล่า Channel เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวหมีเสียหยังพี่น้องเบิ่งเองเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่มีเสียหยัง บ่บอกก็ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ แม่เพิ่น ซื้อกล้วยตานีมาให้พี่น้อง มีหยังแน่เนาะ มี บ่มีหมักกาดมะฮุงเนาะ กาดมะฮุงแล้วก็ใบ แล้วก็ ผักขะแยงเด้อ กินกับตำกล้วยเนาะ ของแซ่บกินกับผู้มักของคักกินกับผู้อยากได้เด้อ และก็ขาดบ่ได้บ่มีนะพี่น้อง เห็นอยู่บ่ กระปูนาพี่น้อง กระปูนาเด้อ แล้วก็เสีย ขามเนี่ยพี่น้องมาตำใส่เนาะ หากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตัดกล้วยกับพี่น้อง ก็บ่จะเข้าพี่น้องเอ้ย
เพิ่น
ได้เลยพี่น้อง ผมมีตำมาลาได้ยังกินบ่เบิดพี่น้อง มันหมักใหญ่เลย ผู้บางคนว่าให้ลอก ขี้มันเนาะด้วยเป็นเหลี่ยมมันพี่น้อง มันจังบ่จามเพิ่นว่า เป็นเหลี่ยมมันแบบใดพี่น้องนี่เด้เหลี่ยมมันเห็นบ่ เป็นเหลี่ยมมันลอกออกเพิ่นว่ามันจัง บ่จามเพิ่นว่า นี่เนาะ นี่พี่น้องบ่มีกระป๋อขี้ออกแล้วบ่ได้เนาะ แล้วกันจามมันสิคือเพิ่นว่าเอาบ่ต้องลองพิสูจน์ว่า เอาขี้มันออกเบิดแล้วมันสิบ่จามเพิ่นว่าเนาะผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าเนาะ ตำพริกพี่น้อง ตำพริกแล้วก็ตำขามต่อพี่น้อง ยำกวนลงพี่น้อง ขาดบ่ได้พี่น้อง ขาดบ่ได้เห็นบ่นี่ อายิโนโมโตะ แป้งนัวพี่น้องแป้งนัวใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายก็ล้น <laughs> ตามก่อนพี่น้องตามก่อน กระปูพี่น้อง ตำกล้วยอันนี้พี่น้อง เห็นบ่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บพี่น้อง มาพี่น้องมา ตำกล้วยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นอยู่บ่ เด้อพี่น้องเด้อ
จะเชื่อ
ข้ามหุ่นพี่น้อง
ทำไมกิน
พักยัง
กิน
ไปลงยังเปล่า
กินตามหู
น้องเป็นวิวเลยพี่น้อง มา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  กระปูน้อยพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ มามา ปู ก้านหู มาพี่น้องมา บอกว่าอย่างหลายจวดจ้าดพาดบึ้มเลยพี่น้อง กระปู ก้านหู แต่เพื่อนมากพี่น้อง ใบหูห้องกับพี่น้อง
น้องเบิ่งเบิ่ง เรากินนั่นนี่ ใช้น้ำแน่นี่นั่น
พี่น้อง มีหมักในนี่เลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ห่อมัน ไปทางมา อีปูนา
น่ะ เพื่อมาให้ปอกให้
พี่น้องผักขยัง เบี้ยผักใหญ่นึง มาเลยพี่น้องมาเลย
เม็ดบะ
ที่ตำกล้วย
จะกล่องบะ
อันนี้ก้ามหูที่มันจับเข้าไปมัน แม่นลำหู ก้ามหูเนาะ เอาปูมันใส่พี่น้อง ไอ้บ้านบอกกิน <coughs> พี่น้องนี่ เอาปูน้ำ เห็นมาต่อกับปูพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่เนี่ย ปู ใกล้สิเกี่ยวเขาแล้ว <coughs> ปูมันพี่น้อง เอาไม้ปลามัน เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ตำกล้วย มาพี่น้องมา ผ้าก็ห้องไล่ก้นละพี่น้อง ฝนก็สิตกแล้ว <coughs> เอา ฝนมาแล้วพี่น้อง บ่มีวัวอย่างไรเด้อ ฝนสิมาแล้วพี่น้อง อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่กด Subscribe ให้เด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนใหม่ๆ ชมคลิป ของช่อง YouTube บ่าวหมีลูกชายหล่า Channel เด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าพ้นมาแล้วพี่น้อง พ้นมาแล้ว ได้ขอกล่าวคำว่า สบายดี